เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ID เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง www.iplay.in.th เท่านั้น
Where my mind's gone now. Taking time these days off.
ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ด้วยคลิปในวันนี้อยู่กับรายการก็มาซีสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจกส่วนด้านโค้ดและก็ส่วนด้านคลิปนี้ผมก็จะเติมนะครับแล้วส่วนด้าน 1,000 เพชรนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับนะที่อยากได้ 1,000 เพชรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับและก็คลิปวันนี้ผมก็จะมาแจกอีกต่อเนื่องนะครับเป็นส่วนด้าน 1,000 เพชรต่อเนาะแล้วก็นะครับนะสำหรับใครที่อยากได้ 1,000 เพชรแบบนี้ไปใช้จ่ายกิจกรรมต่างๆนะครับนะมีกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวดูชมนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างก็คลิปนี้จะแจก 1,000 เพชรเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคอมเมนต์อยู่ที่ชื่อ Facebook เหตุผลที่อยากได้ด้วยแล้วก็ กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็สำหรับใครที่ หาแม่โค้ดไม่เจอก็สามารถทักมาด้านเขาเรียกว่าเป็น ลิงก์เฟซนะครับนะกดติดตามก่อน add นะครับก็คือมันไม่สามารถ add ได้ก็คือกดติดตามก่อนนะครับนะจนถึงว่าจะทักมาได้ไม่งั้นมันจะทักไม่ได้นะครับและก็เป็นส่วนด้านคลิปในวันนี้นะครับนะผมก็จะมาแจกส่วนละ 1,000 เพชรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งคอมเมนต์ชื่อเฟซแล้วก็เหตุผลที่อยากได้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็มีคนทำบ้านอยู่ข้างบ้านนะแล้วก็คลิปวันนี้นะครับนะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับมีข้างละหำเมืองนะครับนะไต่ขึ้นขั้นนะครับและล่าหมีนี่หนีมาเปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมมีไอวอลแล้วก็เซตแอฟฟี่นะครับนะเวกัสนะครับแล้วก็เซตตำรวจแล้วก็เซตพิเศษของโดโทล่าแล้วก็ท่าทางก็มาดิครับแล้วก็ X8 นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยจากกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเป็นกิจกรรมของ สายเติมแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับของรางวัลก็จะมีแบบสวยๆเก๋ๆประมาณนี้เลยก็ของรางวัลแพงๆก็อยู่ข้างบนเลยก็เป็นของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับนะชุดมหากาคอมแลเลยนะครับนะเป็นเฟดดี้สเควร์หรือเปล่านะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับช่วงระยะเวลากรรมวันที่ 18 ถึง 24 นะครับผู้เล่นสามารถกดสุ่มไอเทมได้นะครับขึ้นอยู่การใช้จ่ายเพชรตามจำนวนที่ กำหนดไว้นะครับนะว่าจะได้สุ่มของอันไหนที่ต้องการแล้วก็ในทุกๆขั้นนะครับนะผู้เล่นจะไม่สามารถสุ่มไอเทมที่สุ่มได้แล้วซ้ำได้นะครับไม่ได้ว่ากรณีใดผู้เล่นจะต้องกดสุ่มนะครับนะขั้นก่อนหน้า101ครั้งเพื่อปลดล็อกสิทธิ์ขั้นสูงในการสร้างตัดไปไต่ขึ้นขึ้นไต่ขั้นขึ้นอะไรเนี่ยไต่ขึ้นขั้นไล่ล่าหมีหนีมาเปโอชื่อยากเกินนะครับประมาณนี้เลยนะครับหากแต่ความแหลกแล้วสายกิจกรรมสายฟรีแลกเปลี่ยนนะครับเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมปฏิบัติการเกาะสวรรค์ออกล่าท่าสั่นไปถึงกระทรวงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวันที่ 19 ถึง 22 ก็จะเป็นท่าทางอันนี้ตึ๊ดตึ๊ดแอร์เวย์นะครับประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็คือผมมีแล้วนะครับตอนนั้นผมเสียเพชรไปกี่เพชรนะ399นะครับก็เป็นประมาณนี้ถามว่ากิจกรรมนี้หาได้จากไหน กิจกรรมนี้หาได้ใน map นะครับนะเพียงแค่ลงเล่นแล้วก็สังหารศัตรูได้เก็บจังเขาเรียกว่าเป็นกล่องศพนะครับรับโทเค็นไป1อันนะครับนั้น1ตัว1อันประมาณนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆได้รับท่าทางฟรีอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ Pro League ซีซั่นที่3นะครับเริ่ม1ทุ่มเป็นต้นไปนะครับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ live stream สดนะครับในผ่าน Facebook หรือว่า YouTube นะครับก็จะเป็น Garena Free Fire Thailand นะครับส่วนด้านชื่อแล้วก็มีท่าทางเป็นส่วนด้านอันนี้เลยกิจกรรมสายฟรีเป็นจิตวิญญาณแล้วก็กอซ่านะครับมีเซตต่างๆประมาณนี้แล้วก็มีลูกซองถาวรนะครับ quiz ก็จะเป็นคำถามประมาณนี้นะครับก็คือเราต้องรอคำถามเนาะกว่าจะมานะครับในช่วงที่ประมาณนี้เลยก็สามารถ รับเป็นด้าน M1014 Waterland ถาวรไปเลยนะครับ แล้วก็ไปส่วนหน้าคลิปวันนี้ผมจะแจกส่วนหน้า item code มาใหม่ล่าสุดเลย ส่วนหน้า item code นะครับก็จะอยู่ในคลิปนี้ฝากดูคลิปให้จบด้วย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแจกส่วนหน้า item code แล้วก็เพชรไปสุ่มกิจกรรมมาใหม่ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับนะเขาอ่านว่าอะไรเขาอ่านว่าใจหรือเปล่านะครับ เป็นตัวละครมาใหม่นะครับเป็นตัวละครที่สามารถนะครับนะมีทักษะแบบผู้รอดชีวิตคนใหม่ก็เป็นตัวใหม่เนาะก็ผมขาดไอ้ตัวนี้แหละก็จะครบเซตเลยนะครับประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นประมาณในโคตรเฟี้ยวนะครับมหากาพย์ความเฟี้ยวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครเนาะก็จะเป็นกิจกรรมมาใหม่หมุนครั้ง60เพชรหมุน10ครั้ง600เพชรนะครับ EVO นะครับ EVO นี่เป็น EVO ของใหม่นี่มหากาพย์ความแรงนี่ครับประมาณนี้เลย นะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนด้านกิจกรรมนะครับนี่เลยนะครับประมาณนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับ นี่ ปิ้งนี่โอ้โห ยงเฟี้ยวนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเซตของอสุรกายนี้เลยนะครับก็ผมขาด หินแปลงร่างหนึ่งอันผมก็จะแลกเซตได้แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วนด้านอันนี้ก็ใครที่อยากจะสุ่มก็ สุ่มได้แต่ตอนนี้ก็คือหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีทรชนคนปล้นโลกนะครับนะก็ลดราคาเหลือ40เพชรแล้วก็400เพชรนะก็เป็นของทรหัสทรชนตุรกีแล้วก็ เซตนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็คือเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับก็คือผมได้แล้วเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันกันหน่อยนะครับนี่ โอ้โห ทุกคนดูสิ เสียงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยส่วนด้านกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแจกฟรีนะครับสามารถได้รับได้ตรงกิจกรรมก็เป็นเซตของหมีแพนด้านะครับก็ได้รับเลยประมาณนี้เลยนะครับก็คือเขาแจกเนาะก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับสายฟรีก็ห้ามพลาดเลยแล้วก็สลักยิงหัวแคนเต็มแล้วนะครับประมาณนี้เลยก็ขอตึงๆนะมากับความตึงนะประมาณนี้แล้วก็มูวาร์ปก็เอามาขายแล้วใน d t แท็นะครับก็ไปสามารถไปสุ่มอะไรกันได้นะครับประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมประมาณนี้เลย ก็คลิปในวันนี้นะครับ item code อยู่ในคลิปในวันนี้แล้วก็คลิปนี้ผมจะสุ่มแจกให้แล้วก็สำหรับคลิปวันหน้านะครับนะอย่าลืมคอมเมนต์อยู่ดีชื่อ Facebook เหตุผลที่อยากได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเคผมก็ตอนนี้นะครับนะอยู่เว็บนะครับ iPay นะครับนะก็เป็นเว็บนะครับมาใหม่ล่าสุดคือแบบสุ่มออกง่ายมากคือแบบผมเห็นหลายๆคนนะครับสุ่มครั้งเดียวได้เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันแล้วก็วันนี้จะมาสอน login นะครับสมัครสมาชิกกดตรง Facebook ง่ายๆเลยนะครับกดประมาณนี้นะครับกดเสร็จนะครับนับเครดิตเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่0เดี๋ยวเราจะไปเติมกันนะครับกดตรงอันนี้แล้วก็กดเติมเงินนะครับมันมีอยู่3ช่องทางนะครับนะมีทางด้าน True Money True Wallet แล้วก็พร้อมเพย์นะครับก็เดี๋ยวผมจะเลือก True Money Wallet แล้วกันเพราะว่าผมใช้บ่อยสุดนะครับแล้วก็เบอร์นะครับ0961249เฮ้ย6922นะครับชื่อว่า คิวัชชานะครับนนนิ่มนะครับก็เลขอิงก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้นะครับแล้วก็กรอกไปเลยนะครับในบินนะครับแล้วก็กดนะครับนะยืนยันทำรายการหรือว่ายืนยันตัวตนนะครับแล้วก็รอนะครับนะรอประมาณ 1-2 นาทีนะครับแล้วก็เราก็จะได้มานะครับเป็นส่วนนั้นได้นะครับนะ point นะครับเป็นหรือว่าเครดิตเนี่ยเข้ามา100 point อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วเรากดนะครับนะแล้วก็รอนะครับกดยืนยันปุ๊บเรียบร้อยครับยืนยันสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ point นะครับก็จะเด้งมาเลยนะครับนะ100 point อะไรประมาณนี้เลยนะครับเข้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนซื้อบัตร Garena นะครับกดซื้อบัตรในเกมมีหลายช่องทางนะครับมีบัตร Garena นะครับนะเป็นด้านต่างๆนะครับ TrueMoney AIS Steam นะครับ CX Cash นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเลือกเป็น50นะครับ50เชลนะครับหรือว่า75เชลนะครับ50 บาทนะครับจดยืนยันเลยนะครับปุ๊บกดซื้อเลยนะครับแล้วก็มันจะอยู่ในช่องทางนะครับเห็นป่ะตรงตรวจสอบนะครับเรากดตรงตรวจสอบนะครับอย่าไปกดตรงอื่นไม่งั้นมันจะไม่สามารถอ่านได้นะครับเรากดตรงตรวจสอบด้านบนนะครับนะกดตรวจสอบด้านบนนะครับแล้วก็เราก็จะได้เป็นด้านเลข PIN นะครับหรือว่าเลขรหัสบัตรมานะครับแล้วก็รายละเอียดสินค้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์ว่าเติมเกมก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะไปสู่ทางด้านการเติมเกมแล้วก็จะมา เติมโชว์นะครับนี่เรามาอยู่ด้านเติมเกมแล้วนะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับอยากลง rank นะครับขอตีนี้เป็นโฆษณาก็กด คัดไปนะครับแล้วก็กรอก UID นะครับก็คือตามภาษาการเติมเกมนะครับแล้วก็กรอก UID นะครับ14634นะครับ28234กรอกไปปุ๊บกรอกเสร็จนะครับกดจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับกดไปด้วยนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับแล้วก็รอนะครับรอปุ๊บแล้วก็เป็น FCTH นะครับหรือว่ารัชคิวนะครับนี่ชื่อผมตามเป๊ะนะครับนี่เดี๋ยวไปรายละเอียดก่อนนะครับรายละเอียดนี่เลยนะครับรายละเอียดประมาณนี้แล้วก็กดคัดลอกนะครับ PIN ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาใส่นะครับนะเป็นด้านบัตร Garena Shield นะครับกดปุ๊บเรียบร้อยครับนะก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับนะกลับเข้าสู่เว็บต่อนะครับเป็นด้านเว็บ iPay นะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่อันหน้าเดิมผมกดย้อนกลับเพราะว่าผมไม่ค่อยชินนะครับส่วนใหญ่ผมชินกับ Payzone อันนี้มาเว็บ iPay เว็บนี้มาแรงนะครับ iPay เนี่ยคือมาแรงสุดยอดแล้วนะครับมหากาพย์ความแรงออกของง่ายมากเดี๋ยวผมจะไปลองซิมันจะง่ายจริงหรือเปล่านะครับกดไปที่มันจะมี Lucky Spin แล้วก็ Lucky Spin สั่น True Money นะครับเดี๋ยวเรากดสุ่มบัตร True Money นะครับลองซิมันจะได้หรือเปล่าตอนนี้ผมมีอยู่100เฮ้ย50 point นะครับเมื่อกี้ไปสุ่มเป็นด้านบัตร Garena Shield 50 บาทนะครับนี่วิธีการเล่นก็ประมาณนี้แล้วก็ภาพประกอบก็ประมาณนี้แหละแล้วกดเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับได้แล้วนะครับ500 บาทคือออกง่ายมากเลยนะครับสำหรับบัตร True Money ครับไม่รู้เกมอื่นง่ายหรือเปล่าแต่เกมบัตร True Money คือแบบง่ายสุดๆนะมหากาพย์ความง่ายนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วกดไป เฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยมาซี่ออย คุณต้องได้แล้วมหากาพย์สายแลนะครับมหากาพย์ความแลนะครับนี่ ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อนะครับตอนนี้เราเหลือ point อยู่20เครดิตเดี๋ยวเราไปซื้อไปในด้านบัตร Garena นะครับหรือว่าบัตร Garena Cash นะไปซื้อบัตร Garena Shield โชว์หน่อยนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ กดยืนยันปั๊บเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มนะครับนะสุ่มอีกสักหน่อยนะครับว่าจะได้อะไรนะครับส่วนด้านเป็นด้านบัตร Garena นะครับเดี๋ยวเรานี่นะครับกรอก PIN นะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเติมโชว์ต่อนะครับทางด้านนี้นะครับกดรีครับปุ๊บกดรีนะครับปุ๊บนะบัตร Garena นะครับกด Ctrl V นะครับ Ctrl C แล้ว Ctrl V นะครับนี่เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเติมก็คือแบบของแท้นะเว็บนี้ของแท้คือแบบได้จริงได้อะไรก็ใครอยากลองก็ไปสุ่มได้นะครับในเว็บ iPay วันนี้นะครับผมจะมาสอนการเติมนะครับนะเติมเพชรนะครับแค่ใส่ UID เท่านั้นเกิดที่เกมออนไลน์แล้วก็เลือกเกม Free Fire RoV Speed Drifter Call of Duty FIFA นะครับกดที่ Free Fire เลยนะครับกดเสร็จนะครับจะมีการเติมเกมนะครับเลือกเป็น20เครดิตนะครับผมก็มีเท่านี้ผมก็เลือกเท่านี้นะครับแล้วก็ทำรายการสำเร็จนะครับเรียบร้อยนะครับเพชรก็เข้าสู่เดือนด้าน UID ของเราแล้วนะครับ
All these thoughts of suicide, they keep me up like every night. Enemy of my enemy, you know I'm always down to ride. I'm always bumping sesh, one day that's my set. Where my mind's gone now, taking time these days.